ก็สวัสดีเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Clash of Clans ขออนุญาตเพิ่มแสงแป๊บนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาเจอแคนนี่ครับ หาแฟนหากิ๊กครับ เป็นแคนก็ เลเวล 11 ครับ โหดอยู่นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาล่า ถ้วยกันนะครับ เพราะว่าผมจะทำภารกิจตัวนี้ ตัวไหนนะ นี่ครับ ตัวนี้ครับ มันให้ ทำยังไงก็ได้ให้ถ้วยถึง 2,600 ครับ ก็ กว่าผมจะถึงก็อีกนานเลยครับ ก็จะได้ 1,000 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกกันครับว่าผมเตรียมทหารอะไรมาบ้าง ก็ ธนู 3 ยักษ์ 4 ระเบิด 5 วิสาจ 9 ตัว หมู 1 ขวาน 12 โกเลม 1 ทหารในแคนคือ ธนูเลเวล 7 1 ขวานเลเวล 5 3 ตัวนะครับ น้ำยาก็เป็นน้ำยาแผ่นดินไหวครับ น้ำยาที่ผมใช้ก็คือ น้ำยาเพิ่มเลือด 1 น้ำยาบ้า 2 น้ำยากระโดด 1 ผมจะไม่ใช้น้ำยาพิษนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยอันนี้ครับ มันไม่ค่อยแรงครับ ผมจะหาฐานที่แบบว่าเป็นบ้านเลเวล 8 หรือไม่ก็เป็นบ้านเลเวล 7 นะครับ ถ้าเป็นบ้านเลเวล 9 เนี่ย ถ้ามันยังอ่อนอยู่ก็จะตีเลยนะครับ เช่นอันนี้ครับเป็นต้น แต่ก็มัน จะเห็นได้ว่ามันวาง ห่างกันมาก 2 บล็อก อาจจะเป็น Giant Bomb ก็ได้ครับ หรือจะเป็น Springtrap ต้องกดหานานหน่อยนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ขึ้นถ้วยมาเนี่ยก็ ยังไม่เจอบ้านไหนที่แบบว่า บ้านอยู่ข้างนอกเลยครับ บ้านนี้ก็อยู่ข้างนอกครับ แต่มันไม่ เอ็กโบมันอยู่ใกล้เกินครับ โอเคครับ เช่นบ้านนี้ครับ ผมก็จะตีบ้านนี้นะครับ เพราะว่า บ้านแปดมันตันทุกอย่างก็จริง แต่ว่าถ้าเรากดหาไปเรื่อยๆ มันจะ เจอแต่อันนี้ครับ ไม่เสี่ยงไม่รู้ครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ปล่อยน้ำยา ผมว่าเอาวิ่ง โอ้โห ทำไมเขาเล่นแบบนี้กัน ใส่ระเบิดลงไปครับ ใส่วิสาลงไปแบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้เน้นใส่ รวมนะครับ ใส่ของทีลงไปครับ เลเวล5โหดมากเลยนะ ผมจะไม่ใส่คิงพีนลงไปนะครับ ผมจะมาปล่อยตอนช่วงสุดท้ายนะครับ3 ดาวครับง่ายมากครับบ้านนี้ ใช้ไม่ต้องใช้เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูพี่แกตีบ้างครับ พี่ทอมทัศน์ เครื่องเสียงครับโอ้โห เป็นอะไรที่ เป็นกินแล้ว มาแล้วครับ ยอดครับ งานนี้พี่แกเลยเละครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากครับ ที่พี่แกตีเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็ จะใฝ่ฝันครับเพื่อไปลีก มาสเตอร์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ลีก อะไรเนี่ย คิสตาร์ทเหรอคิสตาร์ ที่แรกผมก็จะเข้าไปอยู่แคนนี่ครับ เอ้ย We did it ผมอยากเข้าไปอยู่แคนกับ พี่จักจันครับที่ พี่แกทำคลิปลง YouTube ครับ ผมอยากเข้าไปอยู่มากครับ นี่ครับ โหดมากครับ ทาวฮอ9ตามทุกอย่าง ที่พี่แกไม่ตันอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ เจ้ากอบบินครับ ตัวสีเขียวๆยังเลเวลน้อยอยู่เลยครับเลเวล5มันต้องเป็นเลเวล6ครับ สงสัยพี่แกกำลังหา อัพอยู่ครับ คิงก็เหลือแค่เลเวลเดียวนะครับ ผมยังอึ้งครับ เล่นโหดมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากติดตามอย่าลืมกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ